Accord G9 เครื่อง 2.0 นะฮะ ล้อเดิมท่อเดิมโรงงานนะครับ คันนี้จูนน้ำมัน E20 นะฮะ แต่ คันนี้เข้ามาจัด remap นะฮะ จูนของหลักใช้งานน้ำมัน E20 นะครับ ก็ปัญหาหลักเข้ามาคือ สั่น นะฮะ สั่นจริงคันนี้ ปรับรอบขึ้นมาช่วยได้นิดเดียวเอง นะฮะน่าจะยางเส้นเครื่องไม่ไหวแล้ว นะครับ เมื่อกี้ลองให้ช่างเช็คดูตัวซ้ายขวาของใหม่ แต่ไม่แน่ใจว่าของเทียบหรือเปล่า นะฮะ โอ้สั่นมาก แต่ตอนแรกสั่นกว่านี้อีก โอเค ก็ส่วน G9 2.0 มีเรื่อง ลิ้นหรี่ด้วยนะฮะ ก็ปรับให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จูนน้ำมันตามที่ใช้เรียบร้อยนะฮะ โอเค ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ AF ไวแบร์ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินสายแก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนนะฮะ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูน ไม่ได้จูน 5 นาที 10 นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะครับ สั่นแบบ เมื่อกี้ปรับรอบอีกแบบหนึ่ง นิ่งเลย คือ 20% ที่มันสั่น หายไปเยอะเลย แต่รอบมันสูงจัดเลย ก็เลยไม่เอา นะฮะ เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวโอ้โหกินแล้วมันตายเลย นะฮะ โอเคมาเดี๋ยวดู speed test กันนะครับ เปิดแอร์เกียร์ดีโหลดจริงทุกอย่างนะครับ ไป โอ้ อันนี้เสียงลมดูดอากาศจากแบบ โอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Accord G9 2.0 นะฮะ ลองดูครับมีอะไรแตกต่างบ้างนะฮะ ก็ P-Tuned นะครับ จูนคันละ 3,500 บาทนะครับ หลังจากนั้นก็จูนเก็บจูนเพิ่มฟรีนะฮะยกเว้นแต่ สลับชนิดน้ำมัน เปลี่ยนชนิดน้ำมันนะฮะ สลับเกียร์หรือติดตั้งเทอร์โบนะครับ P-Tuned หน้าอู่อยู่เสรีไทย 73 นะครับหน้าปากซอยหรือว่าสีน้ำเงินนะฮะ อีกที่คือลำลูกกาคลอง7นะครับ ที่คลอง7ให้บริการแต่งานจูนอย่างเดียวนะฮะ service maintenance ทั่วไปที่คลอง7ผมไม่ได้รับนะครับ รวมถึงจูนนอกสถานที่นะครับบวกค่าเดินทาง นะฮะ แล้วก็ติดตามได้ทั้ง 4 ช่องทางนะครับ Facebook YouTube Google Map แล้วก็ TikTok นะครับ 4 ช่องทางผมแนบเบอร์ไว้ครบหมดแล้วก็ add ไลน์ได้เลยนะครับ โอเคก็ ส่งงานสำหรับ Accord G9 2.0 นะครับ รีแมพน้ำมัน E20 นะฮะ ปรับรอบเดินเบาช่วยเรื่องตัวสั่น นะครับปลดลิ้นหรี่ปลด torque ปลดหน่วงปลดอะไรครบหมดเลย นะฮะ ขอบคุณครับ